ของเรามีทั้งหมดกี่สาขาครับพี่ อะไรนะยี่สิบสาม ฮะ
อ๋อเขาเป็นใบ้เขาเป็นใบ้
นี่
มีหลายสาขา
คุณแม่เขาบอกอะไรสาขา
ถูกต้องตอบเอาไปเลยครับผม
เอาเอาไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวให้คุณแม่เขาด้วย
เออเอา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 
เฮ้ย
เยี่ยมไงเยี่ยมไง
อ๋อเยี่ยม
อ่ะอีกคำถามหนึ่ง
อ๋อ อ้าวถามต่อเลยฮะ
คำถามนี้ง่ายมาก
อ่ะฮะ
ครับผม
วันนี้ใครหล่อที่สุดบนเวทีตอบถูกใจเอาไปเลย
ใครนะ พี่นัทผิดครับผม
อ้าวผิด
ผิดเลย
ไม่ใช่
ผิด
อ่ะ
ผิดผิด
ทำไมไม่เป็นกูอ่ะ
มึงจะให้เขาไปทำไม เออ เอาคำถามง่ายๆดีกว่า
เออคำถามง่ายๆ
พวกเรามาจากรายการอะไรครับผม
อะไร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 
นี่นี่นี่ สองด้วยมีตอบสองใส่เสื้อน้องนัทจัดเต็มด้วย
โอ้ โหไปเลย
โอ้
ไปเลย
ย สุดยอด
อันนี้
ตุ๊กตาหมา
หมี
อ่ะคุณลูกตั้มคุณทายเลย
เดี๋ยวก่อนนะ เป็นตุ๊กตานะใครเห็นใครอยากได้มั้งฮะใครอยากได้คุณพี่อยากได้